เสียงแตรรถใช้ยังไงไม่ให้ผิดกฎหมายนะครับ วันนี้ในเทปนี้มาพูดกันถึงเรื่องของประเด็นที่เป็นเสียงแตรรถนะครับ รถทุกคันจะต้องมีแตรนะครับ บันทึกเทปวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ตอนนี้เวลาบันทึกเทปก็ สิบสามนาฬิกาสิบเอ็ด นาทีนะครับของการบันทึกเทปตอนนี้นะครับ ทีนี้ประเด็นอย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับว่าการใช้แตรรถหรือการบีบแตรรถนั้นเราจะต้องบีบให้มัน ถูกสุข อ่าถูกกาลเทศะนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องผิดกับตัวของกฎหมายนะครับ เรื่องของแตรรถเนี่ยมันจะไปเข้าในพระราชบัญญัติ จราจรทางบกนะครับ เรื่องของการใช้เสียงแตรรถนะครับ แล้วก็อาจจะไป อาอาจจะไปอาจจะไปอยู่ในพรบรถยนต์นิดนึงนะครับ แต่ว่าในพรบรถยนต์เขาไม่ได้กำหนดไว้ว่าอ๋อเขาเขาได้กำหนดเอาไว้นะครับ ในเรื่องของแตรมีความความดังของเสียงอะไรเงี้ยนั้นมันจะมีนะครับ แต่ถ้าเป็นรถรถจะเห็นในช่วงพวกพวกที่เป็นรถของ อ่า สี่ล้อหกล้อสิบล้อนะครับ จริงๆแล้วแตรลมนี่เขาห้ามใส่นะครับ แต่ว่าเราใส่แตรลมเพื่อที่จะเวลารถใหญ่ๆแล้วเวลาบีบแตรเตือนถ้าใช้เสียงแตรแป้นๆปกติทั่วไปน่ะปิดกรีดกรีดกรีดปกติทั่วไปอ่ะถ้าเป็นรถสิบล้อใช้เสียงแตรกรีดกรีดแต่บางทีเขาอาจจะไม่รู้อีกว่ารถเล็กรถใหญ่หรือรถอะไรมาแต่ถ้ารถสิบล้อใช้แตรลมแป้นๆอันนี้รู้เลยครับหลีกทางกันแน่นอนครับถ้ามาลักษณะแบบนี้นะครับเพราะว่ารถรถสิบล้อเนี่ยมันเป็นรถใหญ่แล้วใช้ความเร็วความเร็วค่อนข้างที่จะเยอะในการวิ่งนะครับเขาเวลาเขาจะเบรกกระชั้นชิดเนี่ยมันจะกว่าที่เขาจะจะจะหยุดรถได้นะมันต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใช้แตรแตรลมแป๊นๆอันนี้มันก็ก็อีกอีกอีกหนึ่งนะครับที่จะช่วยป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับรถที่จะตัดหน้ารถสิบล้ออะไรเงี้ยได้นะครับก็แล้วแต่กรณีก็แล้วกันครับแต่ถ้าไปดูเรื่องของกฎหมายขนส่งก็มันก็ผิดนะครับถ้าติดแตรลมรถสิบล้อติดแตรลมอะไรเงี้ยนะครับ แต่ก็จริงๆแล้วถ้าถ้าเป็นผมนะผมว่ามันก็ดูดูดูในเรื่องของอันนี้ดีกว่าครับเจตนา นะครับดูที่เจตนาดีกว่าครับว่าเขาติดแตรลมเพื่อเจตนาอะไรนะครับแต่ถ้าติดแตรลมมาบีบแป้นๆมั่วตัวมั่วซั่วก็อันนี้ก็สมควรที่จะปรับนะครับแต่ถ้าบีบติดแตรลมเพื่อที่จะใช้ในการป้องกันเหตุที่จะมีรถตัดหน้าอะไรตัดหน้าแล้วเขาก็ได้บีบแตรส่งสัญญาณเตือนให้ให้เห็นให้ได้ยินแบบชัดๆนะครับก็อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับดูที่เจตนารมณ์ก็แล้วกันนะครับดูที่เจตนานะครับในเรื่องของการติดแตรลมนะครับแต่ถ้าเป็นผมนะก็คือโอเคได้ครับผมผมผมโอเคได้ถ้าผมเป็นคนเขียนกฎหมายเองอะโอเคได้แต่ผมต้องกำหนดเงื่อนไขอีกทีนึงนะครับว่าจะต้องเป็นยังไงยังไงบ้างในการติดแตรลมของรถที่เป็นสิบล้อสิบแปดล้ออะไรเงี้ยนะครับอ่ะมาว่ากันถึงเรื่องแตรลมแบบแตรแบบปกติครับ แตรแบบปกติของรถกระบะหรือรถมอเตอร์ไซค์นะครับหรือรถที่เป็นหกล้ออะไรเงี้ยนะครับ หรือสิบล้อเนี่ยปกติรถหกล้อสิบล้อจะต้องติดแตรแบบธรรมดานะครับแบบแบบแตรแบบธรรมดาก็บีบแบบกรีดๆอะไรเงี้ยนะครับอ่านั่นคือเรื่องของแตรแบบธรรมดาแต่ถ้าเป็นแตรลมก็แป๊ดๆอะไรเงี้ยนะครับนั่นคือเรื่องของแตร ถ้าแตรเนี่ยถ้าว่ากันถึงในเรื่องของพระราชบัญญัติจราจรทางบกในมาตรา สิบสองเนี่ยเขาก็ระบุไว้ว่ารถจักรยานยนต์รถจักรยานยนต์คือรถมอเตอร์ไซค์รถเครื่องนะครับแบบบ้านๆก็คือรถเครื่อง รถจักรยานยนต์รถยนต์นะครับหรือรถอื่นๆจะต้องมีเสียงแตรที่บีบไปแล้วนั้นจะต้องได้ยินไม่น้อยกว่าหกสิบเมตร เช็คด่วนเลยครับระยะหกสิบเมตรเสียงแตรของท่านดังได้ยินหรือไม่นะครับถ้าดังไม่ได้ยินจะมีความผิดปรับไม่เกินสองร้อยบาทครับท่านแตรไม่ดังแตรดังไม่แรงนะครับแตรดังแบบค่อยๆอ่อยๆ ปรับสองร้อยบาทนะครับในมาตราสิบสองของพรบพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องให้ได้ยินไม่น้อยกว่าหกสิบเมตรนะครับ ได้ยินเกินหกสิบเมตรได้แต่ต้องไม่น้อยกว่าหกสิบเมตรเช็คเลยครับหกสิบเมตรระยะเท่าไหนเอาตลับเมตรไปวัดเลยครับหกสิบเมตรระบีบแตรท่านดูครับกรีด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 ได้ยินชัดหรือไม่นะครับ ต่อมาครับในเรื่องของมาตราสิบสามนะครับมาตราสิบสามบอกว่าการใช้เสียงแตรนั้นห้ามใช้เสียงไซเรนในรถที่เป็นของประชาชนทั่วไปนะครับบุคคลธรรมดาประชาชนทั่วไปห้ามใช้เสียงไซเรนหรือห้ามใช้เสียงแปลกๆหรือห้ามใช้เสียงที่เป็นลักษณะของนกหวีด นะครับ หรือการใช้เสียงแตรแบบพร่ำเพรื่อ หรือการเออไม่ใช่เสียงแตรพร่ำเพรื่อพร่ำเพรื่ออีกข้อหนึ่งครับการใช้เสียงแตรแบบพร่าพร่า เสียงเสียงแตรแตกอ่ะเออเออเสียงพร่าพร่าคือเสียงแตรแตกนะครับคล้ายๆกับเสียงลำโพงแตกอ่ะนะครับลักษณะแบบนั้นครับเสียงพร่าพร่าหรือจะเป็นเสียงแตรแบบหลายๆเสียงนะครับรวมไปถึงเสียงแตรที่มันดังเกินกว่าที่เขากำหนดอีกนะครับจริงๆแล้วต้องไปดูอีกว่าเขากำหนดไว้เสียงแตรต้องดังไม่เกินเท่าไหร่นะครับหรือเสียงสัญญาณอื่นๆที่ไม่ได้ อ่าไม่ได้ไม่ได้ห้ามติดที่ห้ามติดของรถที่เป็นรถบุคคลธรรมดานะครับยกเว้นเสียงไซเรนก็คือรถพยาบาลติดได้รถหวอตำรวจอันนี้ติดเสียงหวอ นะครับอันนี้เสียงได้ตรวจติดได้ครับรถพยาบาลติดติดเสียงหวอนะครับอันนี้เราเราเรียกกันแบบชาวบ้านชาวบ้านว่าเสียงหวอรถหวอนะครับ <laughs> รถหวอพยาบาลกับรถหวอของ ประตูอะไรนะประตูสีอะไรอะไรนะรถหวอตำรวจนะครับรถหวอรถหวอพยาบาลกับรถหวอตำรวจนะครับเราเรียกกันแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับ หรือจะเป็นรถที่เป็นของทหารเรือนะครับก็จะมีเสียงติดเสียงไซเรนได้นะครับนั่นคือของราชการอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นประชาชนทั่วไปห้ามติดเสียงไซเรนเด็ดขาดนะครับหรือจะเป็นเสียงแปลกๆนะก็ห้ามนะครับบางทีบีบแตรรถรถบางคันน่ะรถที่เป็นแต่งซิ่งแต่งซิ่งบางคันบีบแตรปั๊บดังแป๊บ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 อันนี้ไม่ได้ครับ หรือบีบแตรแล้วดังเสียงเป็นอื่นๆนะครับว้าวว้าวอันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันครับ ไม่ได้ครับบีบแตรได้ดังแบบนั้นไม่ได้นะครับถ้าเป็นของประชาชนห้ามครับจะมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทครับในมาตรา สิบสาม ของพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับเพราะฉะนั้นรถใครที่เป็นเสียงอื่นๆอยู่ครับบีบแตรแล้วแป๊บๆนะครับก็ไปเปลี่ยนให้เป็นแบบปัจจุบันเสียนะครับเป็นแบบแบบปกติที่เป็นแบบกิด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 นะครับ นั่นคือเรื่องของเสียงแตรห้ามเอาเสียงหวอมาใส่ครับห้ามเสียเอาเสียงไซเรนมาใส่ครับนะครับห้ามเอาเสียงไซเรนมาใส่นะครับสำหรับรถประชาชนทั่วไปนะครับบางทีบีบแตรแล้วว้าวว้าวอันนี้ไม่ได้ครับถ้าเป็นรถประชาชนทั่วไปนะครับเรื่องของเสียงแตรนะครับหรือบางทีเสียงแบบบีบแตรแล้วเป็นเสียงแบบเสียงนกหวีดกรีดอะไรเงี้ยไม่ได้ครับนะครับห้ามเอามาใส่นะครับมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับในเรื่องของมาตรา สิบสาม ของพรบจราจรทางบกนะครับ ต่อมาในมาตรา สิบสี่นะเขาบอกว่าการบีบแตรนั้นเป็นการบีบเพื่อป้องกันอุบัติเหตุหรือเป็นการป้องกันเตือนนะครับห้ามบีบพร่ำเพรื่อนะครับแล้วก็ไม่ควรที่จะแบบบีบแตรแบบยาวๆเกินไปนะครับบีบแตรเตือนก็ กิดกิด อันนี้ได้ครับหรือบางทีแบบติดแตรเตือนยาวนิดนึงก็กรีดอ่ะโอเคนี้ได้นะครับหรือจะเป็นแต่ถ้าเกิดว่าบีบแตรยาวถึงกรีดอันเนี้ยไม่ได้ครับผิดแล้วครับอันนี้ครับผิดแล้วครับเข้าในมาตรา สิบสี่ แล้วครับปรับไม่เกินห้าร้อยบาทนะครับลักษณะแบบนี้หลายๆท่านเจอบางทีมีบางที่บางคนน่ะ ขับบีบแตรยาวเลยครับตั้งแต่สี่แยกนี้ถึงสี่แยกนู้นยาวเลยครับ อ่าชาวบ้านอวยพรกันมึงบีบหาพ่อมึงเหรอนะครับชาวบ้านอวยพรกันนะครับไม่ได้ครับบีบแบบนั้นคือผิดนะครับห้าร้อยบาทแล้วกับปรับไม่เกินห้าร้อยบาทครับ บีบแตรยาวๆแบบนั้นนะครับตั้งแต่หัวซอยถึงท้ายซอยห้ามนะครับห้ามบีบแตรแบบนั้นเด็ดขาดครับผิดนะครับตามมาตรา สิบสี่ ของพรบจราจรทางบกนะครับพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับปรับไม่เกินห้าร้อยบาทนะครับทีนี้ การใช้แตรนะครับเราก็เหมือนที่บอกไปครับใช้แตรในยามฉุกเฉินนะครับใช้แตรในยามเป็นเวลาที่ต้องต้องการที่จะเตือนนะครับบางทีเราขับรถสวนเลนมานะครับแล้วอีกเลนหนึ่งที่วิ่งสวนเลนมากับเราเนี่ยเขาเกิดอาจจะมีการนันวูบวูบแล้วเลนรถเลนไหลเข้ามาที่จะเข้ามาสู่เลนเราจะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุเราก็บีบแตรยาวได้ครับกรีดเพื่อให้เขารู้ว่าเขากำลังอ่ากำลังจะเข้ามาเลนเราอะไรเงี้ยนะครับอันนี้คือบีบได้ครับไม่ผิดครับ แล้วก็สถานที่ห้ามบีบแตรหนึ่งโรงพยาบาลครับห้ามเลยครับเดี๋ยวคนคนป่วยอาการตกใจความดันก็ช็อกโคม่าขึ้นมาอีกนะครับห้ามครับสถานที่โรงพยาบาลนะครับห้ามบีบแตรนะครับหรือจะเป็นสถานที่ราชการอื่นๆนะครับก็ห้ามบีบแตรเช่นกันนะครับเขาจะมีเครื่องหมายป้ายสัญลักษณ์เอาไว้ห้ามทำแจกันล้ม <laughs> มันไม่ใช่ห้ามทำแจกันล้มครับมันคือห้ามบีบแตรนะครับหลายๆคนอ่านแล้วเอ้ยห้ามทำแจกันล้มไม่ใช่ครับมันคือห้ามบีบแตรนะครับสัญลักษณ์อันนั้นคือห้ามบีบแตรครับไม่ใช่สัญลักษณ์ห้ามทำแจกันล้มนะครับท่านลองสังเกตดูดีๆครับมันจะคล้ายๆกับการทำสัญ แจกันล้มนะครับแต่จริงแล้วคือห้ามบีบแตร นะครับถ้าเราพูดแบบติดสนุกติดสนุกก็คือติดตลกก็คือห้ามทำแจกันล้มนะครับลองท่านลองสังเกตดูก็แล้วกันครับป้ายเขาจะเขียนบอกนะครับเป็นกลมๆแล้วมีขีดคาดนะครับเป็นสัญลักษณ์รูปรูปแตรนะครับหรือมันจะไปคล้ายๆกับแจกันก็แล้วแต่ท่านนะครับแจกันเอียงๆแจกันล้มนะครับแล้วแต่ท่านจะจะจะจินตนาการนะครับ จริงๆแล้วมันคือสัญลักษณ์ของห้ามบีบแตรทีนี้เวลาเข้าโค้งหักศอกนะครับโค้งหักศอกหรือโค้งที่ว่าเวลาเข้าโค้งและอีกฝั่งหนึ่งจะเข้ามาแล้วเราไม่เห็นนะครับเราก็ต้องใช้เสียงแตรช่วยในการบีบบอกว่าเดี๋ยวกำลังจะมีรถสวนเข้ามานะคุณอย่าเข้ามาเลนนะครับเพราะว่าบางทีบางคนก็อาจจะเข้าเลนตัดเลนเข้ามาอะไรเงี้ยเราต้องใช้เสียงแตรช่วยในโค้งหักศอกนะครับ เพื่อเป็นการส่งสัญญาณเตือนว่าห้ามเข้าในเลนนะครับ หรือจะเป็นอื่นๆนะครับในกรณีที่อื่นๆก็ไม่มีแล้วนี่อื่นๆนะครับก็อธิบายไปค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วนะครับอันอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นสรุปแบบง่ายๆนะครับก็คือว่าการใช้เสียงแตรนั้น จะใช้เสียงแตรแบบพร่ำเพรื่อนะครับแล้วก็เสียงการบีบแตรนั้นต้องดูดูดูกาลเทศะนิดนึงนะครับบีบเพื่อเตือน บีบเพื่อเช็คระยะอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เสียงแตรนั้นจะต้องไม่เป็นเสียงแตรที่มันดังเกินนะครับแต่เขาเราต้องไปดูอีกทีนึงว่าดังเกินเท่าไหร่นะครับแต่เอาปกติทั่วไปเนี่ยก็คือห้ามเอาเสียงแตรที่เป็นสัญลักษณ์ของไซเรนเสียงไซเรนมาใส่ห้ามใส่เสียงแปลกๆนะครับเสียงแตรจะต้องไม่พร่าไม่แตกนะครับเสียงแตรไม่แตกพร่าแล้วก็ห้ามเอาเสียงแตรหลายๆเสียงมาใส่นะครับไม่งั้นจะเป็นความผิดนะครับยกเว้นรถพยาบาล รถทหารหรือรถตำรวจที่สามารถใช้เสียงแตรแบบ เสียงไฟไซเรนนะครับเสียงแตรหวอได้อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ ระยะระยะระยะที่การบีบแตรนั้นจะต้องให้เขาได้ยินไม่น้อยกว่าหกสิบเมตร ถ้าต่ำกว่าหกสิบเมตรจะมีความผิดตามมาตราสิบสองของพรบจราจรทางบกปรับไม่เกินสองร้อยบาทนะครับแต่ถ้าเป็นการเอาเสียงแตรอื่นๆมาใส่เสียงแตรแบบอื่นๆมาใส่เนี่ยจะมีความผิดตามมาตราสิบสามของพรบจราจรทางบกนะครับก็จะ มีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับส่วนมาตราสิบสี่ก็การบีบแตรนั้นจะต้องบีบแตรที่ ไม่เป็นการบีบแตรยาวๆนะครับไม่บีบแตรซ้ำๆแล้วก็ คือคือคือดูกาลเทศะในการบีบแตรก็แล้วกันครับนะครับดูกาลเทศะในการบีบแตรก็แล้วกันในมาตราสิบสี่นะครับก็จะมีโทษปรับไม่เกินห้าร้อยบาทนะครับ นี่คือในเรื่องของการใช้เสียงแตรนะครับในการ ส่งสัญญาณเตือนให้กับทุกๆคนนะครับเพื่อได้รับรู้เพื่อเป็นการเตือนเช็คเช็คเช็คเขาเรียกว่าเช็คสติสัมปชัญญะของผู้ขับขี่ที่สวนทางมาอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับแต่เราคนที่บีบแตรแบบสุภาพสุภาพเช่นแป้นๆเป็นการทักทายกันนะครับเพื่อเช็คว่าเขายังโอเคดีอยู่ไหมนะครับในการขับรถและทางไกลๆอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถกระทำได้นะครับไม่ควรที่จะบีบแตรยาวๆครับแป้ ก็ไปแบบยาวๆแบบเนี้ยไม่ควรครับ แล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้าครับ ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เฟซอ่าที่ YouTube นะครับ ดูข้อมูลเพิ่มเติมดูวิดีโอย้อนเพิ่มเติมของท่านนะครับ หรือดูเทปรายการเพิ่มเติมได้ที่อ่า YouTube ครับ YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับ ก็จะมีข้อมูลเทปรายการอยู่ทุกทุกเทปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้าสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ